สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เตรียมส่ง โอ้ยอ้วนเอ้ยกำลังจะร้องเพลงพอดี เตรียมส่งของให้ ศิริรัตน์ นี่มะกอกฝรั่ง2 กิ่ง กิ่งละ20,000 <laughs> หัวเราะ เนี่ยส่วนนี่พีนัทบัตเตอร์ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ คุณณัฐวุฒินวลจันทร์นี่น่ารักนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดให้ฟรีเขาไม่เอาด้วย เขารีบโอนเงินมาให้เราเลยนะอย่างน่ารักเลย คือหลายๆคนเขาอยากจะไอ้นั่นอยู่แล้วล่ะเขาอยากจะซื้อเราอยู่แล้วแต่บางทีเรา กลัวไม่รอดไงใช่ป่ะ บางทีกะว่าส่งถึงมือปลูกให้รอดก่อนแล้วค่อยโอนเงินมาอะไรแบบเนี้ย วิธีการแพ็คของเรามันไม่ยากนะเราเอาดินออกนะ เนี่ยเราจะเอาดินออก เราจะเอาดินออกแล้วเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่หุ้มคือ เหลือรากติดดินมานิดๆหน่อยๆแล้วเอากระดาษทิชชู่หุ้ม แล้วก็เอาน้ำพ่นสเปรย์แล้วก็เอาถุงสวม ทำไงดีเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน แป๊บหนึ่ง กิ่งนี้ เอาออกมา เอาออกจากถุง รากเยอะแล้วคนนาน เห็นไหม นี่นะ นี่ แข็งแรง ทิชชู่ ห่อไว้ ทิชชู่หนังสือพิมพ์ได้หมด มีรากแบบนี้ไม่ตายหรอก คือเวลาส่งของอ่ะ น้ำหนักมันจะทำให้ราคามันสูงใช่ป่ะ แล้วก็หุ้มไว้เงี้ย หุ้มไว้แบบเนี้ย แบบนี้นะ พอเวลาเราจะส่งของนะ จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ เนี่ย แล้วก็ ฟอกกี้ไปไหนไม่รู้เอาจุ่มนี่ จุ่มน้ำ แบบนี้นะแล้วเราก็ห่อด้วยพลาสติกที นี่ วิธีการห่อของเราเวลาส่งต้นไม้อะ เราก็จะมัด ไม่ตายนะจ๊ะ ส่งไกลถึงภูเก็ตสงขลา มัดให้แน่นๆ แบบนี้ เวลาทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถนัดเลยถ้าไม่มีผู้ช่วย เนี่ย เขาจะมี น้ำ หล่อเลี้ยงรากเข้าไป ความชื้นไม่ไปไหนเลย มัดแน่นๆแบบนี้ ส่วนนี้ ถุงครอบอีกทีนึง ถุงใหญ่ๆนะ ประมาณ24 คูณ12 นิ้วเปล่า เนี่ยแล้วเราก็ห่ออย่างนี้ ห่อแบบนี้ แล้วก็ใช้เชือกมัดอีกทีหนึ่ง นี่วิธีการห่อเราก็ทำแบบนี้ทุกต้นเลย ห่อแบบนี้ รับรองไม่มีตายครับ เหมือนปักชำแบบควบแน่น แล้วก็ส่ง มัดให้แน่นๆนะ เนี่ยแล้วเราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม เนี่ยเบาด้วย เนี่ยเบาด้วย แล้วเราก็จะทำแบบนี้ทุกต้นที่จะส่ง แบบนี้นะ ถ้ามันพองๆ ก็เจาะ ก็ได้แล้วแต่ แต่มันไม่ตายหรอก นี่เตรียมส่ง นี่ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ส่งไปใกล้ๆ ของศิริรัตน์ก็เหมือนกันเดี๋ยวศิริรัตน์รอบนี้ก็เอาไปทั้งแบบนี้แหละ นะจ๊ะ เพราะเขาที่เราส่งไปเดสมอลเร่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรียบร้อยสองกิ่ง ของคุณณัฐวุฒิ ของคุณณัฐวุฒินนจันทร์พีนัทบัตเตอร์หรือต้นเนยถั่ว นี่เป็นอะไรที่ ทำให้การขนส่ง ไม่ตาย เบาด้วย เดี๋ยวก่อน ต่อไปของศิริรัตน์ นี่20,000นะศิริรัตน์กิ่งละ20,000 เดี๋ยว ของศิริรัตน์ มีดอกอ่ะ ติดดอกแล้วแต่ตอนส่งไปมันจะร่วงหรือไม่ยังไงก็ช่างมันไม่เป็นไร ถามมาดูรากอ่ะ รากแข็งแรงแล้ว กิ่งตอน เห็นไหม ดินร่วนซุยไม่ต้องห่วง ราคานิดๆก็ไม่เป็นไรเห็นไหม รากแข็งแรงอะเนี่ย เราก็ห่อเหมือนเดิม ห่อด้วย ทิชชู่ ใครจะห่อด้วยกระดาษอะไรก็แล้วแต่ ได้หมด ไม่มีปัญหาขอให้เป็นอะไรก็ได้ที่มันสามารถอุ้มน้ำได้ พันมันแบบนี้แหละ เบา พันเป็นมัมมี่ ปิดหน่อย ปลูกต้นไม้ คือเอาไปขยายต่อได้ จุ่มน้ำ แค่นี้พอแล้ว ของศิริรัตน์ส่งไม่ไกล อยู่แถวไหนก็ลืม <laughs> ของคุณณัฐวุฒิส่งสาทรของคุณณัฐวุฒินนท์ใจนี่ส่งสาทร ใกล้ๆสมัยเราทำงานอยู่สีลมโน่นที่บริษัท ไปทากินาก้านั่น อยู่ทำงานมา9 ปีอะตึกสีลมคอมเพล็กซ์ วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นน่ะ สมัยทำงานบริษัท วิ่งเล่นอยู่9 ปี สนุกสนานกับการใช้ชีวิต สาวออฟฟิศ มัดให้ดีๆนะมัดให้แน่นๆ โอ้ย นี่ น้ำครอบเหมือนเดิม ถึง12 24น่าจะใช่ หักก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ เพราะรากแข็งแรงแล้ว ถ้าตายเขาว่ากันนะสิรินะ <laughs> เดี๋ยวไปตอนให้ใหม่ตอนนี้กิ่งกำลังออกเยอะแยะ ทำคนเดียวไม่ทัน จริงๆนี่ดีนะอาเฮียเรา ออกไปข้างนอก ไปฟิตเนสเราก็จะฝากป๊าป๊าเราออกไปส่ง ป๊าป๊าเรานี่ช่วยเยอะนะ อุ๊ย เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ใส่กล่อง ต้องจำให้ได้ว่ากล่องของใคร <laughs> เปล่ากลัวจะสลับ นี่นะคะ อ๋อ นี่ของคุณณัฐวุฒิอันนี้ของสิริรัตน์สิริรัตน์นี่ฟูหมักเอาไปด้วย นะจ๊ะ ใส่ไปแล้วนะฟูหมัก นี่ของสิริรัตน์ นี่ นอน นอนนะจ๊ะ นอนรอนะจ๊ะสิริรัตน์ โอเคนะ อันนี้ของคุณณัฐวุฒิ <laughs> ส่งใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง เจาะรูก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็กด ปิดกล่อง ชิล เหนื่อย อ้วน อ้วนช่วยแม่หน่อยเร็ว เดินผ่านเสร็จ เนี่ยถ้าเกิดมันป่องๆก็ หาอะไรมาจิ้ม ไม่มีปัญหา เอาเล็บจิกก็ได้ ส่งกันเองค่ะส่งกันเอง คนกันเองค่ะคนกันเอง เรียบร้อย เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเราไปส่ง ซิว เห็นบ่ แตะดิ อ้วนถอยหน่อยอ้วนจะไปช่วยแม่เหรอ อ้วนช่วยแม่ป่ะ อ้วนช่วยแม่ป่ะ โอเค เรียบร้อย หนึ่งกล่อง อ้วนอย่ามาเดินเดี๋ยวมาชนนี่ มีของคนนี้ใช่ไหม โอเคกดได้ เห็นบอก เห็นเนาะ จิ้มถ้ามันพองๆก็เอาเล็บจิก โอ้ย ไม่มีปัญหานะจ๊ะเอาเล็บจิกได้ งานเยอะแยะแป๊บๆเป็นลมกิ่งตอนก็ยังไม่ได้ตอน นี่เราไปหาบักหนุ่ยเพื่อนเราเราไปซื้อมา แถวร้าน ตลาดรังสิตตลาดรังสิตนะจ๊ะกล่อง 40 บาท เอ๊ะ เรียบร้อย เตรียมส่ง เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเราไปส่ง เหนื่อยแล้วหอบ แค่นี้นะ